ตัวนี้ก็เสียงพอได้ครับผม ว่านกในเมืองเนาะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงก็สิขึ้นง่ายเนี่ยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ผมก็ได้เอามังกรเงินออกมาครับพี่น้อง ครับหลังจากที่เอาเขาผสมมัน บ่เข้าคู่ครับ ประมาณเดือนนึงนี่แหละครับ เดือนกว่าๆนะครับเนาะ ก็เลยเอาออกมาครับ พอดีผมดึงปีกออกนะครับเนาะ ดึงปีกออกข้างละห้าหกเซนครับ ก็ตอนนี้กำลังยาวครับผม ส่ำข้อมือนี่แหละ ก็เลยสิเอาออกมาเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube ผมตอนนี้ถูกปิดโฆษณาเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมบ่ทันได้กรอกพินรหัสหกหลักเข้าไปครับพี่น้อง ก็เลยพักสุดสาครไว้ซะก่อนครับ ออกงานหลายๆ มันก็ต่อเนื่องกันเนาะครับเนาะ ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่เอามังกรเงินมาครับ ครับก็นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ต่อสาย รอบๆเมืองนี่แหละครับ บ่ได้ไปไกลครับ เพื่อเอาออกมาซ้อมพร้อม ว่า ยังสิเล่นคือเก่าบ่นะครับเนาะ สิหมานคือเก่าบ่สำหรับ มังกรเงินเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ แต้มที่ ร้อยสามหรือร้อยสี่นี่แหละครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ สำหรับมังกรเงิน ว่าสิผสมเอาลูกก็บ่ได้ครับ คือสิบ่ได้หรอกครับ บ่สนใจตัวเมียเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราสิมาหาหม่องใส่กันเลยครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ได้เอามังกรเงินออกมาเนาะครับเนาะ หลังจากที่เอาออกจากกรงผสมครับ ปีกก็บ่ทันได้ยาวครับ ผมดึงปีกออกข้างละห้าหกเซน เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สิเล่นคือเก่าบ่ สิขันบ่ครับมื้อนี้ มารอเบิ่งนำกันครับ โอ้ยสิบินแก่นพี่น้อง ใส่แกนแกนครับใส่ยากครับ อ๋อ นกป่าก็บินหนีเบิดเลย โอ้ จั่งใดน้อบัด เรียบร้อยแล้วครับแต้มที่หนึ่งร้อยสี่นะครับเนาะ ผมมังกรเงินก็ ทำบ่ให้ผิดหวังนะอย่าตีอย่าตีปีกบ่ดีปีกบ่ดี นะครับเนาะ แต้มที่หนึ่งร้อยสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่แต้มครับผม ซึ่งรับออกมาจากกรงผสมนะครับเนาะ ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับมัน จัดไปที่เรียบร้อยครับ ติดเต็มคอนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะไปหมายไหมครับผม ฝากติดตามนะครับเด้อเจ้ามังกรเงินครับ